ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับฮ่องกงเตรียมกรี๊ดนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เตรียมบินลัดฟ้านะครับ ไปเที่ยวฮ่องกงครับ ในวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนั่นเองครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เคาะแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนำทีมโดยพ่อโจซอนุชแน่นอนครับทุกคน เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จะได้ไป on tour ต่างประเทศแล้วนะครับ การ on tour ในครั้งนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยนะครับทุกคนคิดว่า on tour แบบพักผ่อนนะครับ อาจจะไม่ได้ไปโชว์ตัว หรือว่าอาจจะไม่ได้ไปร้องเพลงนะครับ น่าจะเป็นการไปเที่ยวพักผ่อนผ่อนคลายซะมากกว่าครับทุกคน ซึ่งณตอนนี้นะครับต้องบอกว่าโอ้โหสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีงานทุกวันจริงๆนะครับ ตอนนี้เดือนพฤษภาแล้วก็มิถุนากรกฎาใช่ไหมครับทุกคนอีกสองเดือนเป็นช่วงที่ปิดฤดูกาลถูกไหมครับ ก็เป็นช่วงที่ปิดฤดูกาลนั่นแหละครับทุกคนที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยจะมีโอกาสนะครับได้ไปเที่ยวนั่นเองครับทุกคนเนาะโอ้โห สุดยอดมากทีมงานผู้บริหารต่างๆนะครับ และที่สำคัญเลยดีใจแทนชาวฮ่องกงนะ หรือว่าคนไทยที่อยู่ในฮ่องกงนะครับที่จะได้เจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เตรียมตัวดีๆนะครับ ใครที่อยู่ฮ่องกงมารับอุ๋งอิ๋งที่สนามบินได้ เออ นะครับ ทุกคนเนาะ เรียกได้ว่าดีใจกับน้องนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับทุกคนที่น้องเนี่ยจะได้เขาเรียกว่าอะไรได้อ่า เก็บไว้เป็นประสบการณ์ เก็บไว้เป็นชั่วโมงบินของตัวเองครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุ้มอิ่มนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่ณัฐนภพเนาะที่มีการส่งข้อมูลนะครับมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้ดูครับ ซึ่งพี่ณัฐนภพนะครับได้โพสต์เอาไว้นะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองครับทุกคนว่าศิลปินเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจะบินลัดฟ้านะครับไปเที่ยวที่ฮ่องกงนะครับในวันที่ แปด ถึงวันที่นะครับสิบเอ็ด กรกฎาคมครับทุกคนเรียกได้ว่าก็เป็นจังหวะที่เหมาะเจาะนะครับเป็นวันที่ว่างพอดีแหละนะครับเนาะคิดว่าเนี่ยทางทีมงานผู้บริหารเนี่ยเขาก็น่าจะ plan ไว้แล้วครับทุกคนตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นแทนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะที่น้องเนี่ยกำลังจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะครับซึ่ง คนที่ติดต่อเนี่ยให้อุ๋งอิ๋งหรือว่าบอสโจครับทุกคนที่ไป on tour ต่างประเทศเนี่ยมีมาบ่อยมากแล้วเนาะบอสโจก็คงจะได้รับสายกันไม่หวาดไม่ไหวแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคิวการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอย่างที่บอกว่าแน่นทุกวันจริงๆนะครับไม่รู้ว่ามีเวลาไหนพักผ่อนเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับและทีเนี้ยนะครับทุกคนพอน้องเนี่ยได้มีโอกาสไปเที่ยวไปพักผ่อนไปขอพรเนี่ย อุ้มอิมก็ดีใจกับอุ๋งอิงนะเราดีใจกับน้องนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังพี่ณัฐภพด้วยที่ได้มีการทักมาชวนอุ้มอิมนะอยากไปเหมือนกันครับทุกคนแต่ว่า เอาไงดี <laughs> นะครับทุกคนเนาะก็ใครที่ อยู่ฮ่องกงนะครับ เอฟ ซี อุ๋งอิงก็มารอรับน้องได้นะครับทุกคนอ่ะ เดี๋ยวอุ้มอิมนะครับจะมาอ่านข้อความนะครับให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวนะครับอุ้มอิ้มอ่านข้อความเนาะที่ ทางด้านนะครับพี่ณนภพเนี่ยส่งมาให้อุ้มอิ้มนะครับเนาะเขาก็ได้โพสต์เอาไว้นะครับบอกว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ on tour พาศิลปินบินลัดฟ้าประเทศฮ่องกงนะครับ แปดถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับแฟนคลับทางฮ่องกงเตรียมรอต้อนรับได้เลยนี่สุดยอดมากนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาก็ได้มีการ plan เอาไว้แล้วนะครับสถานที่ต่างๆที่จะไปเที่ยวนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวอิมจะมาอ่านรายละเอียดให้ฟังนะครับว่า plan เขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างโปรแกรมเขานะครับขึ้นสนามบินเช็คอินเนี่ยที่สนามบินสุวรรณภูมิครับทุกคนในวันที่แปดนะครับอ่ะทุกคนครับใครที่อยู่ใกล้เนาะสามารถไปเจออุ๋งอิ๋งได้นะแล้วก็วันที่สองเนี่ยเขาก็ รวมรถรับส่งที่โรงแรมนะครับที่ประเทศฮ่องกงครับทุกคนที่ดิสนีย์แลนด์โอ้โห นะครับแล้วก็ตอนตอนเช้าก็คือทานติ่มซำที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็วันที่สามนะครับก็จะมีการไปที่วัดเจ้าแม่นะครับทวนอิมเจ้าแม่กวนอิมนะครับวัดเจ้าแม่กวนอิมเลยนะครับทุกคนวัด หวังตาเซียนนะครับทุกคนโรงงานจิวเวลรี่หยกนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเป็นแบบเป็นทัวร์นะครับทุกคนเป็น on tour เนาะวันที่สี่นะครับก็จะเป็นเกาะ ลินเตานะครับเกาะเกาะลันเตาอ่านผิดทุกอ่านผิดทุกที่เลยเกาะลันเตานะครับทุกคน กระเช้านะครับเป็นกระเช้าลอยฟ้าเนาะเป็นพระใหญ่นะครับโอ้อันนี้ก็คือเป็นทริปไปทำบุญเลยนะ นะครับแล้วก็มีอีกหลายหลากหลายสถานที่มากๆครับที่จะไปกันครับทุกคนวันนี้อิมก็นะก็ปิดเป็นความลับนิดนึงเนาะเราก็อ่าพูดได้ นะครับเท่าที่เราจะพูดเนาะวันนี้อ่ะยินดีกับทีมงานด้วยนะครับทุกคน สุดยอดมาก สุดยอดมากครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับต้องบอกว่าการพาศิลปินไปเที่ยวเนี่ยเป็นการผ่อนคลายมากๆเพราะว่าเขาบางคนเขาแบบ ทุ่มเขาทุ่มจริงๆครับทุกคนเนาะเขาทุ่มทุนจริงๆกับการแสดงต่างๆนะครับแล้วอันนี้เป็นถือว่าเป็นการพักผ่อนนะครับพักผ่อนหย่อนใจไปไปเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับไปเอารางวัลชีวิตแล้วก็กลับมาพัฒนางานของตัวเองนะครับทุกคนเนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่ณนภพก็ได้มีการส่งนะโปรแกรมเนี่ยมาให้อิ่มดูแบบ วี ไอ พี แบบสุดๆเลยเนี่ยนะครับทุกคนว่าไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว อ่าอุ้มอิ่มเนาะมีอะไรอัปเดตเนี่ยจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันเลยนะครับทุกคนสำหรับการไปเที่ยวในครั้งนี้อืม โอ้โห น่าจะไปกันหลายคนนะดูแล้วนะครับทุกคนหนึ่งในนั้นเนี่ยมีแม่นุชพ่อโจน้องอุ๋งอิงแน่นอนนะครับแต่ว่าซอนุชเนี่ยซอนุชแก แกแกท้องเนาะทุกคน ไม่แน่ใจว่าซอนุชจะจะเดินทางไปด้วยได้หรือเปล่านะครับแต่อิมเชื่อว่านะครับอ่ะมีอุ๋งอิงมีพ่อโจแน่นอนแหละหลักๆเนาะพ่อเอกแม่หน่อย นะครับพ่อเอกแม่หน่อยด้วยนะครับทุกคนอ่ะก็มารอดูกันว่าการ on tour ในครั้งนี้จะม่วนจะ joy จะสนุกขนาดไหนนะครับที่ประเทศฮ่องกงนะครับเราอยากเห็นอุ๋งอิ๋งไปเที่ยวต่างประเทศเนาะอยากเห็นน้องไปเที่ยวญี่ปุ่นอยากเห็นน้องไปเที่ยวยุโรปนะครับไปเล่นหิมะอะไรแบบนี้ครับทุกคนเป็นความสุขของ เอฟ ซี นะครับที่ให้ที่เห็นอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปพักผ่อนนะครับอะไรที่น้องแบบไม่เคยไปเนี่ยเราก็อยากให้น้องเห็นนะครับทุกคนเนาะก็ดีใจด้วยแล้วก็ชื่นชมเป็นนะครับที่ ได้มีการนะครับจัดทริปในครั้งนี้ก็แล้วกันนะครับก็ถือว่าสุดยอดมากๆเหมือนกับว่าปีที่แล้วเนี่ยพ่อโจกับ กับแม่นุชเนี่ยไปหรือเปล่าฮ่องกงแล้วเหมือนกับไปบนอะไรไว้สักอย่าง นะครับแล้วทีนี้เหมือนกับเดินทางไปแก้บนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอาจจะไปบนอุ๋งอิ๋งหรือเปล่าหมายถึงว่าบนให้มีศิลปินในวงที่แบบดังๆเปรี้ยงๆอ่ะแล้วได้ตามตามใจหรือว่าขอลูกหรือเปล่าอะไรแบบนี้นี้เราก็ไม่แน่ใจเราก็ไม่รู้ว่าเขาบนอะไรไว้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ส่งกำลังใจนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนกันแล้วกันเนาะขอให้ได้ไปกันทุกคนเลยนะครับนะ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับซึ่งมันมีข่าวหลุดออกมาแล้วเนาะรอบหนึ่งนั่นก็คือช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับว่าซอนุชเนี่ยจะพาอุ๋งอิ๋งบินลัดฟ้านะครับไปที่ประเทศฮ่องกงนะครับแล้วก็ครอบครัวสาวน้อยเราก็เลยไม่แน่ใจว่ามีใครจะได้ไปบ้างก็มารอลุ้นกันนะครับในวันที่เขาเดินทางกันดีกว่าครับทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหห้าแสนแตกครับวันนี้อุ๋งอิ๋งพ่อโจคือดีใจหนักมากนะครับกับการไลฟ์นะครับในช่องของ ในช่องของอุ๋งอิ๋งเลยนะครับแล้วก็มีทางแฟนเพจของดร.กังนำเนาะวันนี้ห้าแสนแตกครับทุกคนไลฟ์เพียงชั่วโมงเดียวไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำอ่ะพ่อโจอุ๋งอิ๋งอ่ะคือแบบสุดมากๆนะครับก็ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ